สวัสดีครับผม พบกันตอนเช้าวันที่ 8 กันยานะครับ 65 นะครับผม วันนี้มาอัปเดตทุเรียนนะครับ ที่ได้ถ่ายคลิปลงไปนะครับ วันที่ 29 สิงหานะครับ ที่ผมได้ราดฮูมิกลงไปนะครับ ได้ราดฮูมิกลงพื้นแล้วก็โรยไตรโคเดอร์มานะครับ ช่วงฝนตกนะครับ แล้วก็ นี่นะครับให้มาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับผม ทุเรียนนะครับเริ่ม ตอนแรกเริ่ม ที่บอกว่าเป็นเม็ดข้าวสารนะครับ ตอนนี้เริ่ม นี่ครับ ดูสวยมากเลยครับ แล้วยอดที่เขาเคยงอๆนะครับ นี่ครับเหมือนยอดนี้ครับ เขาเริ่มดีดตรงนะครับ ตอนแรกงอใบกุดงอเหมือนปลายธูปนะครับ เหมือนนี้เนี่ยครับ เหมือนยอดนี้ครับ เขากำลังอันนี้ขึ้นนะครับ เงยขึ้นนะครับ เขากำลังดีดตัวเงยขึ้นให้ตรงเหมือนยอดนี้นะครับผมนี่ครับ ตอนแรกต้นกิ่งนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับนี่ กิ่งนี้ก็เป็นเหมือนกันนี่ครับ เขาก็เริ่มแล้วครับ เริ่มที่จะดีดตัวตรงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เริ่มแตกออกมาเยอะมากนะครับ ดูสิครับ เพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็มีกิ่งใหม่ออกมาด้วยนะครับเนี่ยครับ จะมีกิ่งใหม่ที่เพิ่งงอกนะครับ นี่ครับออกมาอวบมากเลยครับ สวย ที่ผมได้โรยไตรโคเดอร์มานะครับ ลงไป เพราะว่าช่วงหน้าฝนตก ก็อาจจะเป็นเชื้อราทางดินได้ครับ นี่ครับสวย นี่ครับดู ทุกกิ่งเลยนะครับ ก็จะนี่ครับ แตกตายอดออกมานะครับผม ครับเพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ครับ จากที่ใบไหม้ใบมีเชื้อราหลุดร่วงนะครับ ตอนนี้ เขาได้ นี่ครับ ได้แตกใบใหม่แล้วก็ มาดูทุเรียนที่ผมปลูกเม็ดไว้นะครับ ที่ผมให้ดู ใบใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆรอบนี้นะครับ ตอนนั้นเขายังมี ใบเหมือนใบอ่อน เหมือนตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ออกมาใหม่ครับ แล้วยอดเขาก็โอ้โหสวยมากนะครับ ยอดตรง พุ่งเลยนะครับเพื่อนๆนี่ใบใหญ่มากเลยครับ นี่ครับดูจากใบเก่าที่ออกมาแรกๆนะครับ นี่ครับ จะเป็นใบเล็กๆครับ นี่ครับใบเล็กๆนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่กล้าที่จะ ราดพวกฮูมิกหรือว่า ใส่ปุ๋ย แล้วก็ผมก็ได้ให้ปุ๋ย633ไปนะครับ ปุ๋ยมูลค้างคาวครับ แต่ผม โรยตามโคนนะครับ ตามรอบๆโคนครับผม ประมาณ1ช้อนนะครับ ประมาณช้อนแกงครับ แต่ว่าไม่ได้รูดที่โคนมานะครับ ตามรอบๆทรงพุ่มนะครับผม ดูดิครับ นะครับ ให้ดูนะครับ ใบใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ ดูใบใหญ่ใบมันนะครับ นี่ครับ ต่างจากใบเก่ามากเลยนะครับ ใบเก่าเขาเหมือนเขาจะเป็นจุดนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ จะมีจุดด่างๆ เป็นจุดขาวๆตามใบนะครับ ใบเก่า พอที่ผมได้ ราดฮูมิกลงไปครับ จะมีฮูมิก ที่ผมได้ผสมกับน้ำนะครับ ราดลงไปนะครับ ตอนนี้ยอดสวยมาก นี่ครับ ยอดนี้เหมือนกัน โอ้โห สวย นี่ครับ ใบมันเลยครับผม มันเงามากครับ นะครับ แล้วก็มาดูการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเขานะครับ นี่ครับ ปลายยอดตรงนี้ ที่ข้อตรงนี้ครับ จะเป็นเล็กๆ แล้วขึ้นไปจะเป็นใหญ่ๆครับ มีความรู้สึกว่า พอเขาเริ่มที่จะรัดยอดใหม่เนี่ย ยอดเขาอวบขึ้นครับ ใหญ่ขึ้นครับ นี่ครับเพื่อน มันจะเป็นรอยต่อนะครับ ดูได้ง่ายๆครับเนี่ย สังเกตได้ครับ มันจะเป็นจากใหญ่ไปหาเล็กแล้วก็ใหญ่ครับ ขออภัยด้วยนะครับผม